โหดูฮะวันนี้ตลาดนัด srk Food Truck ถือว่า คนเยอะมากเลยนะ บรรยากาศน่าเดินเลย อากาศดีมากๆเดินชมกันดีกว่า สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเดิน เลาะชมตลาด srk Food Truck นะตลาดนัดวันพุธ วันนี้วันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน 2568 นะเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย อากาศแบบ เย็นสบายน่าเดินฮะตอนนี้เวลาประมาณสัก 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งนะ บรรยากาศแบบ ดูฮะ สบายสบายน่าเดินมาก คนก็เยอะนะ ลูกค้าเยอะเลย เดี๋ยวไปดูว่ามีสักกี่ร้านวันนี้นะ เรามาดูตั้งแต่ร้านแรกเลยเขียนว่าบิงรินนมนะ ร้านที่สองก็ ชานมไข่มุก นะ คนเยอะนะนี่ดูฮะร้านอะไรเอ่ย โอ้โหดูฮะ ชื่อน่ากินนะ มาลองแดกดูสิโอ้โหเป็นภาษาฝรั่งเศส <laughs> น่ากินฮะคนเยอะเลย นะ นี่ฮะ อันนี้ย่างให้นะ แล้วก็ เจ๊มดหมึกย่างดูฮะเนี่ยร้านนี้น่ากิน นะ นี่ ลุงรักสุกี้นี่นะแล้วก็ มีลูกค้ามานั่งรอกันเยอะแยะเลยนะ แล้วก็บาร์บีคิวนะบาร์บีคิวเจ้านาย วันนี้จัด ร้านโซนเดียวนะอยู่ฝั่งเดียวนะ เพราะนั้นเดินไม่ต้องมองซ้ายมองขวา มองขวาอย่างเดียวถ้าเดินมาจากฝั่งนี้ ร้านนี้น้ำมะพร้าวปั่นนะ แน่นะนี่ฮะ รับคนละครึ่งด้วยนะ อันนี้ อ้อยโอกระเพาะปลานะ นี่ฮะน้ำเข้มข้นนะ มานี้ ขาประจำของน้าเล็กคือไก่ทอดราชาหาดใหญ่นะนี่ฮะ น่ากินฮะร้านนี้อร่อยกินประจำ อ้าวผัดไทยห่อไข่ก็มีนะ นี่ฮะเยอะแยะ ของกินหลากหลายไทยจีนฝรั่งเกาหลีญี่ปุ่นมีหมด นะ ตัวนี้ กระบับไก่ชีสนะ นี่ ตัวนี้ โทมิซูชินี่ใครกินซูชิก็มาร้านนี้เลยนะ ตัวนี้นมเหนียวแพนด้ามิลนะ นี่ฮะ น่ากินเห็นไหมลูกค้าแวะสั่งเลย นะ ร้านนี้ยำปูม้าแซ่บเวอร์นะเนี่ย ใครชอบกินยำปูม้าเนี่ยร้านนี้เลยฮะนะ ตัวนี้พิซซ่าว้าวนะ ใครชอบกินพิซซ่าก็มาได้เลยฮะ ฝั่งนี้ก็ เครปบัณฑิตนะ ลูกค้าเพียบ ไอติมไม่อ้วนนะใครชอบไอติมก็จัดเลยฮะนี่ มานี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะ นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือใครชอบก๋วยเตี๋ยวเรือก็มาเลยฮะร้านนี้พร้อมบริการโอ้โหโต๊ะน่านั่งเลย นะ อันนี้ขนมจีบจัมโบ้คำโตนะนี่ฮะ ดูฮะน่ากินน่ากิน นะ มีกว่า20ร้านอันนี้ ติดปากติดใจข้าวต้มแห้งนะเนี่ย ร้านนี้อร่อย อ่ะ อันนี้ มันคือเฟรนช์ฟรายนะเนี่ย ทำหลากหลายเมนูนะน่ากินเลยนะเฟรนช์ฟราย นะตัวนี้ โอ้ my god นะร้านเป็นร้านข้าวหน้าปลาซาบะร้านนี้นะน่ากินนะอร่อย มีทั้งหมูไก่นะปลา เนี่ยแล้วก็ ไอศครีมมหาชัยนะนี่ฮะ นี่ฮะ ร้านนี้มาล่าบาร์บีคิว นะ แล้วก็ ตำเลยข้าวปุ้นฮ้อน นะ ใครชอบแบบนี้ก็จัดเลยฮะนะ ตำเลยนะนี่แหละฮะ เห็นไหม ตรงนี้ก็ สยาม ทาโกะสยามนะ เนี่ยน่ากินเลยมา ใครสนใจก็ แวะมาได้เลยฮะตลาดนัด SRK Food Truck โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ